สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จากมือใหม่หัด ไอ ที Channel ครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการลบอัลบั้มรูปใน Line นะครับ โดยในคลิปนี้จะ แนะนำเป็นแบบลบทั้งอัลบั้มกันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการลบรูปทั้งอัลบั้มจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับให้ทุกท่านนะครับ เข้าไปยังส่วนของแอปพลิเคชัน Line บนมือถือกันได้เลยครับ เมื่อเจอแอปพลิเคชัน Line แล้วก็คลิกเข้าไปกันโลดครับ เมื่อคลิกแอปพลิเคชัน Line เข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เข้าไปยังส่วนของเอ่อหน้าแชทนะครับ ที่เราจะต้องการลบอัลบั้มกันนะครับ เมื่อเราเข้ามายังส่วนของหน้าแชทแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราเข้าไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เป็นขีดสามขีดนะครับ ซึ่งอยู่ด้านบนขวามือนะครับ ตามที่ลูกศรชี้นะครับ ให้เราทำการคลิกเข้าไปกันเลยครับ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า การตั้งค่าของ Line กันนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปเราก็เข้าไปยังส่วนของ แท็บที่เป็นอัลบั้มกันนะครับ ตามที่ลูกศรชี้นะครับ ก็ทำการคลิกอัลบั้มกันไปได้เลยครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของอัลบั้มกันนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกอัลบั้มที่เราจะต้องการลบนะครับ โดยที่ผมจะเลือกเป็นอัลบั้มนี้นะครับ หลังจากที่หลังจากนั้นก็ให้ทำการเลือกไปที่ในส่วนของจุดสามจุดตรงใต้รูปอัลบั้มกันนะครับ เมื่อเราคลิกในส่วนของจุดสามจุดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะมีส่วนของ pop-up นะครับแสดงขึ้นมา หลังจากที่ pop-up แสดงขึ้นมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการ เลือกไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าลบอัลบั้ม กันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกในส่วนของเมนูลบอัลบั้มเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีส่วนของ pop-up นะครับ สอบถามเรามาอีกหนึ่งรอบนะครับ ว่าเราแน่ใจใช่ไหมว่าจะต้องการลบทั้งอัลบั้มกันนะครับ ก็ถ้าเราแน่ใจก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของ ลบใน pop-up กันได้เลยครับ เมื่อเราเลือกลบแล้วนะครับ ในส่วนของอัลบั้มนะครับ ก็จะถูกลบ ออกจากแชทของเราไปกันนะครับ ก็ในขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวเราจะไป ดูในหน้าแชทกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็ให้ทำการ back back กลับไปนะครับ เมื่อเรามายังในส่วนของหน้าแชทแล้วนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าก็จะมีส่วนของเอ่อข้อความนะครับ แจ้งเตือนเราขึ้นมานะครับว่าอัลบั้มไหนได้ถูกลบลงไปแล้ว แล้วใครเป็นคนลบออกไปกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วใน คลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการลบ รูปในอัลบั้ม Line นะครับ แบบลบทั้งอัลบั้มก็จบเพียงเท่านี้นะครับ มือใหม่หัด ไอ ที Channel ต้องขอบคุณและสวัสดีครับ